สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง creecon อีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Blox Fruits กันนะครับ ซึ่งในคลิปเนี้ย ผมจะมาบอกว่าใน อัปเดต สิบเจ็ด part สอง ในตอนนี้เท่าที่ผมรู้นะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็คืออย่างแรกเลย คุณจะเห็นเลยตรงเนี้ย มันจะเป็นเข็มทิศที่จะ บอกว่า quest พวกเราอะพวกเราต้องทำ quest ที่ไหนเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้ นี่ถ้าชี้มาตรง สีขาวๆเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวก็คือต้องไปตรงนั้น แล้วก็ไปตามตรงนั้นเลย แต่ว่าผมจะยังไม่ฟาร์มตอนนี้ แล้วก็อย่างต่อไปสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ ตรงนี้เหมือนจะมี fan art อะไรด้วยนิดหน่อยนะ อืม แล้วก็ตอนนี้ Blox Fruits จะมีแบบว่า เรียกว่าไงดีอะเครื่องหมายตกใจ แบบใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดู เดี๋ยว ทำ quest สัก quest นี่ครับ พอผมทำ quest เสร็จแล้วเนี่ย ตรง stat เนี่ยครับ เนี่ยเราจะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจแบบใหม่ ผมเห็นครั้งแรกผมก็ เอ๊ะ มันแปลกๆแฮะ ก็กดไปมันก็เหมือนเดิมอะแต่ว่ามันเปลี่ยนใหม่ ก็อัพ stat ไปเลยละกัน ส่วนต่อไปของอัปเดตนี้ก็จะเป็นแบบว่า skill เผ่าที่เอฟเฟกต์เปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งแบบที่ผมใช้เมื่อตะกี้นี้นั่นแหละ อ่าเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกทีนะครับ แต่เดี๋ยวรอก่อน อันนี้ผมใช้เป็นเผ่ามิง วี สาม นะครับ จะเป็น skill เผ่า วี สาม จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะ เดี๋ยวรอ skill ก่อน อ่ะ นี่ครับทุกคน เป็นไง เท่ไหม เหมือนเป็นวงแหวนอะไรก็ไม่รู้รอบตัว โอ้โห อย่างเท่เลย เอฟเฟกต์อย่างเฟี้ยว โอเค อย่างต่อไปก็จะเป็นเกาะใหม่นะครับ เกาะใหม่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ว่าอัปเดตเนี้ย คือแบบว่าเอฟเฟกต์ skill อ่ะมันดูเหมือนสวยขึ้นน่ะ นะ คือมันดูเหมือนสวยขึ้นจริงๆอ่ะ เอฟเฟกต์มันแบบดูค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ ค่อนข้าง lag พอสมควรเลยนะ อัปเดตเนี้ย lag lag กว่าเดิมอย่างเมื่อก่อนนะ นี่ตอนนี้พวกเราก็มาถึงเกาะใหม่แล้วครับ เดี๋ยว อันนี้เกาะเก่า เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปที่เกาะใหม่เกาะใหม่อยู่ นี่นี่นี่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ โอเค ทีนี้ ก็จะมีเวล เอ๊ะก็จะมีแบบ quest ให้ ทำนะครับ เอาไว้ฟาร์ม นี่ นี่ เดี๋ยวผมจะไปตามเข็มทิศอ๋อไม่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 เข็มทิศไม่ได้อยู่ตรงนี้ เข็มทิศไม่ได้อยู่ที่เกาะนี้ นี่ครับ ก็จะเป็น quest ของที่เกาะนี้นะครับ ก็จะ มีสูงสุดอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับนะ ซึ่งก็จะเป็น quest ตรงนี้ เอ๊ะ ตรงนั้นมีอีกเหรอ อ๋อ อ๋อ ซึ่งเวลตันของอัปเดตนี้นะครับ ก็จะเป็นเวล สองพันสามร้อย นะครับ ซึ่งจะมาฟาร์มที่เกาะนี้เป็นเกาะสุดท้าย แล้วอย่างสุดท้ายที่ผมจะมาบอกเลยนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบผมชอบมากๆ คือเอฟเฟกต์มันสวยขึ้นใช่ไหมเนี่ย มันสวยขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่นี่ครับทีเด็ดโยรุนะ ผมไปผมไปเจอมาว่าเอฟเฟกต์มันเปลี่ยนครับ ตอนถือก็จะรู้สึกเหมือนสีมันอ่อนลงมั้ง ผมไม่ได้ใช้โยรุบ่อยครับ ผมเลยไม่ค่อยรู้มาก แล้วก็ตอนฟันก็เหมือนเดิมอะครับ แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ skill skill Z นะ เดี๋ยวมองไกลๆเลย นี่ทุกคน อย่างเท่เลยใช่ไหมโอ้โห เอฟเฟกต์เหมือนแบบ King Piece เลยนะ นะ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกที โอ้โห เท่เกิน คราวนี้จะลองเป็น skill X นะครับ บอกเลยเท่ไม่แพ้กัน แต่ผมชอบชอบชอบ skill Z มากกว่า นี่นี่นี่ดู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  เห็นไหมเห็นไหมคนเห็นปะเดี๋ยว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 ผมใช้อีกที เดี๋ยวรอ skill reload ก่อน บอกเลยโคตรเท่ทุกคนครับนะ นี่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 แล้วมันจะเป็นรอยไปด้วยฮะ แต่แต่ skill Z เนี่ยผมชอบสุดแล้ว แล้วผมรู้สึกเหมือนว่า skill Z เนี่ยระยะมันจะไกลขึ้นด้วยนะ เนี่ย รู้สึกเหมือนระยะมันไกลขึ้นด้วย นี่ อ่า เหมือนตอนนี้ผมจะเดินมาเจออะไรก็ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ่า Dimension has spawn มันคืออะไรอะครับ ผมผมไม่รู้อะเดี๋ยวลองดูแถวนี้ก่อนน่าจะเป็นที่เกาะเนี่ยครับ แต่ผมไม่ชินกับ ผมไม่คุ้นเลยนะกับคำนี้ หรือว่าจะหมายถึงบิ๊กมัมเกิดก็ไม่รู้สินะ แต่ว่าเมื่อกี้ตรงไหนนะ เอ หาไม่เจอแล้วฮะ เผลอเดินมามั่วเลยหาไม่เจอแล้ว โอ้ นี่ไง เจอแล้วครับ นี่ก็จะเป็นเหมือน เอ็น พี ซี ตัวใหม่ที่ผมไม่รู้ว่าว่ามันคือ เอ็น พี ซี อะไรนะ ใคร ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยเนี่ย ชื่อมันชื่อมันชื่อว่าไอ้นี่ Sick Scientist นะครับ ซึ่งก็แปลว่านักวิทยาศาสตร์ที่ป่วย เพราะเราคุยกับมันพวกเรา มันก็จะบอกว่า ไอ้นี่ ให้ อ่า ช่วยไปสู้กับพวก อืม เรียกว่าไงดี ไม่รู้แล้วว่าผมแปลถูกไหมครับ แต่เหมือนไปสู้กับพวกโจรสลัดพวกนั้นหน่อยในเกาะนี้ได้โปรดช่วยฉันด้วย แล้วนี่ก็กดมานะ อันนี้ก็ก็จะเขียนว่าคุณ คุณได้ ดู ผมผมไม่เข้าใจนะว่าตัวเนี้ยมันจะหมายความว่ายังไงแต่ว่ามันเป็นตัวใหม่ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับบ๊ายบายยัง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 คลิปยังไม่จบยังยังนี่ดูนี่ก่อน ตรงนี้มันจะมีแบบทางไปที่ไหนก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงนะในทางตรงเนี้ยแต่มาได้และด้านในเนี่ย มันก็มีเป็นทางตรงอย่างนี้แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวเนี้ย มันเขียนว่าเหมือนรออัปเดตหน้า เออเหมือนนี่จะเป็นที่ใหม่ในอัปเดตหน้านะ อืม แล้วก็น่าจะเป็นที่ที่สำคัญด้วย ก็แล้วคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แบบจริงๆและจริงๆแบบจริงๆสุดๆแล้วนะอันนี้คือแบบไม่หลอกไม่เล่นไม่หลอกไม่เล่นแล้วนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้ว subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณดูด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิป